ตำบลบางสะเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี เป็นตำบลแห่งการท่องเที่ยวแบบเรียนรู้วิถีชุมชนครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเที่ยวไปด้วย แล้วก็ต้องการทำกิจกรรมไปด้วยครับ เพราะชุมชนบางสะเก้าแห่งนี้ครับ เป็นชุมชนที่พยายามอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบชุมชนดั้งเดิม พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ครับ และกิจกรรมตลอดหนึ่งวันของที่นี่นะครับ รับรองเลยว่าสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้อิ่มหนำอีกด้วยนะครับ วิธีการเดินทางมาที่นี่เนี่ย ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ ให้เดินทางบนเส้นทางสุขุมวิทครับ มุ่งหน้าตรงจังหวัดจันทบุรี เมื่อถึงจังหวัดจันทร์แล้วเนี่ยให้ตรงไปยังเส้นทางจันทบุรีตราดครับ เลี้ยวขวาเข้าอำเภอแหลมสิงห์ผ่านวัดชากใหญ่ เจอเทศบาลตำบลพริ้ว เลี้ยวขวาเข้าตลาดจะเจอแยกที่ชาวบ้านเรียกว่าแยกคอเขาครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่ตำบลบางสะเก้าครับ ซึ่งความสนุกก็จะเริ่มขึ้นณบัดนี้ครับ เมื่อมาถึงนะครับ เลยวัดบางสะเก้าไปนิดนึงครับ ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวครับ อร่อยมากครับ กินเข้าไปเลยครับก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงครับ และนี่คืออาจารย์สิตางเจริญวงศ์ครับ ผู้ดำเนินรายการสำหรับตอนนี้ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็เป็นนักกินอาหารระดับประเทศเลยนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จครับ ผมแนะนำครับ มุ่งหน้าไปยังตลาดสี่มุมเมนครับ ฟังชื่อถูกแล้วครับ ชื่อว่าตลาดสี่มุมเมนครับ เดินย้อนไปทางวัดครับ จะเจอแผงขายอาหารครับ เป็นอาหารพื้นบ้าน เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านของชาวบ้านในตำบลครับ ของทะเลสดๆครับ พืชผักปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมีนะครับ เอามาขายเรียงรายกันอร่อยมากครับ แนะนำให้ซื้อกักตุนไว้นะครับ ซื้อกักตุนไว้เพื่อเอามาทำเป็นอาหารเย็นครับ ดูสิครับว่าแต่ละอย่างนี่มันน่ากินขนาดไหนนะครับ อยากจะกินสดๆเลยเชียวครับ
หัวเชเนียงเนี่ยมันเป็นแบบ เป็นผักที่มันขึ้นมันเป็นต้นไม้ใหญ่อะมันเป็นลูกของต้นไม้ใหญ่ที่มันขึ้นอยู่บนภูเขาอะ ก็ในภาคตะวันออกก็จะมีที่ตราดที่จันทร์ แล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิอร่อย ปูดำค่ะ อันนี้เป็นปูทะเลไซส์ใหญ่สุดนี้เท่าไหร่อะคะ สามแปดเองนะกิโลละสามร้อยแปดสิบบาท ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อตามร้านอาหารแล้วเขาต้มเสร็จแล้วจะประมาณกิโลละพันห้าร้อย เป็นต้นไป ถ้าเป็นในในเมืองอะนะ ใช่ค่ะ ปลาเก๋า
อันนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเหรอคะหูตัวใหญ่เนาะปลากระรัง
ปลาไหมไหมโบราณที่เด็กกระดัง
ปลากระทะค่ะอันนี้เป็นปลาทะเล ปลากระทะกิโลเท่าไหร่คะ
ปลากระทะนั่นหกสิบค่ะ
กิโลหกสิบบาทเองค่ะถูกมากเลย อันนี้ทำในชุมชนเปล่าคะเฮ้ยกุ้งแห้งที่นี่แบบ ตัวแดงแล้วก็น่ากินอ่ะ มันดูสะอาดอ่ะ
ของฝากก็มีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของแห้งครับ เก็บได้ยาวเลยครับ ที่สำคัญคือราคาถูกอย่างเหลือเชื่อครับ
กะปินี่ของที่นี่หรือเปล่าคะ
ของที่นี่ค่ะ
ของที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วเป็นกลุ่ม
จับกลุ่มค่ะจับกลุ่มทำกันค่ะ
จับกลุ่มเหรอคะกลุ่มชื่อกลุ่มอะไรอะคะ
ก็เนี่ยเขาตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะบางสะกาวนะ
กลุ่มแม่บ้านบาง
ค่ะ
กะติด
เขาติด
เปิดขอดมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เขาจะสวยค่ะเขาทำสะอาด นี่ค่ะอันนี้นี่เพิ่งอัดสองวัน
หอมมากเลย ที่มันเป็นดำๆอย่างเงี้ยมันคือตาของกุ้งใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
เป็นตาของกุ้ง
จะเคยค่ะ
เคย
ล้วนล้วนเลยค่ะ
เคยอย่างเดียวเลย
เคยพูดผิด
ไม่ใช่กุ้งนะเคย
ไม่ใช่กุ้งแล้วก็ไม่ใช่กั้ง
เคยตัวเล็กๆอะค่ะ
เคยเคย
เคย
หมด
ทานนะชมชิมกะปิไหมโอ้โห
กินบ้างให้กินช้อนอย่างนี้เลยฮะ
ให้ป้ายนิดๆเดี๋ยวก็ไอ้นี่ตาย
ตามใจจะไป
วัตถุดิบที่ใช้ในการทำกะปิคือ เคยนะคะ
ตัวเคยค่ะ
ไม่ใช่กั้งกุ้งใดๆทั้งนั้น
นึกว่าหนูพูดเล่น
พูดผิด
ฟินมาก
ดีไหม
ต้องมีมะม่วงนะเนี่ย
พอละปิด
ต้องมีมะม่วงนะครับมีมะม่วงนี่คือแบบ
เดี๋ยวเขาขายไม่ได้
ของซื้อของขายที่นี่ เวลาเปิดนะครับคือ สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาของทุกวันครับ แล้วก็อย่าลืมแวะเข้าวัดบางสะเก้าเพื่อกราบพระให้เป็นสิริมงคลด้วยนะครับ วัดนี้ก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานใช่ย่อยเช่นกันครับ
โพพันปี
อืมโพพันปี
โอ้โห
อ่า
พันปีจริงๆเหรอคะ
หมายถึงอายุต้นโพอาจจะไม่ถึง
อ๋อ
แต่อายุของกระดูกบรรพบุรุษรวมกันแล้ว
พันปี
มันเกินพันปี
อ๋อ
ผมก็เลยเรียกว่าโพพันปี
นี่เป็นหนึ่งในหนึ่งใน เอ่อตำบลอู่ต่อเรือสมัยก่อนตำบลบางสะเก้า
คือแสดงว่าชุมชนนี้มาพร้อมกับการต่อเรือ
ใช่เรือ
อุตสาหกรรมต่อเรือก่อน
เรือรบ ลำแรกใช่ไหมคะของ
ลำแรก ที่ไปถวายรัชกาลที่สาม
ที่
อืม
คือต่อจากที่นี่
ซื้อของกินเสร็จนะครับ ก็เลยมานิดนึงจะเจอเสื่อกกครับ เป็นศูนย์เสื่อของตำบลบางสะเก้า ซึ่งที่นี่ครับขึ้นชื่อลือชามากแล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายให้เลือกซื้อครับ เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนครับที่ทำมาจากต้นกกนะครับ
อ๋ออันนี้ใช้เอ็นปอเหรอคะ
เนี่ยใช่เอ็นปอ
แล้วอันไหนคือส่วนของกกอะคะ
นี่สวนกกไง เส้นยืนเนี่ยเส้นยืนในเนี้ยเนี่ย
อ๋อเส้นอันนี้คือเส้นปอ
คือคือปอ ปอกระเจ้าเรานี่แหละ
อันนี้คือสีของ
อันนี้สีธรรมชาติฮะ
สีธรรมชาติของกกเหรอคะ
อ่า ธรรมชาติ
สวยมากอะ
ไม่ต้องย้อม ฝรั่งจะชอบมาก
เสื่อกกบางสระเก้าครับเป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่มีชื่อเสียงของตำบล เนื่องจากในปัจจุบันชาวบ้านในตำบลบางสระเก้ายังคงมีอาชีพทอเสื่ออยู่ครับ ซึ่งมีขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ปลูกดำแปรรูปกกและการทอให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ครับ
แต่นี่คนคนยวนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงที่วัดอย่างเดียว มันอยู่ตั้งแต่ท่าแฉลบแหลมประดูนี่เรื่อยมา
จนถึงที่
เพราะว่าเขามีอาชีพในทางประมง
อ๋อ
นะพอเขามีอาชีพทางประมงเนี่ยเขาก็ ดักปูดักปลาแจวเรือก็เห็นต้นกกที่อยู่อยู่ตามริมคันนาริมคลองเนี่ยตามปากแม่น้ำจันทบุรีเนี่ยซึ่งเขาก็นึกขึ้นว่าที่บ้านเขาเนี่ย มันก็มีต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอามาทอเสื่อเพราะนั้นก็เห็นตรงเนี้ยเขาก็เลยมาขอจากชาวบ้านขอต้นกกจากชาวบ้านซึ่งชาวบ้านไม่ได้ปลูกไว้สำหรับทอเสื่อแต่ปลูกเพื่อกันไม่ให้โป๊ะ คันนาเนี่ยมันพัง
อ๋อ
กันดินล่มกันดินถล่ม
นะ การกันดินถล่มดันดินล่มนะ นะนี่แต่มันกกเนี่ยมันมันมันเป็นธรรมชาติของมันว่ามันจะขึ้น งอกงามดีอยู่ตามปากแม่น้ำอ่าใช่ไหมแล้วก็สถานที่ที่ที่มันมันงอกเนี่ยมันจะเป็นดินดินดินน้ำกร่อยดินเค็มดินน้ำกร่อยเอ่อมีคุณภาพดีเมื่อกกมีคุณภาพดีไปทอเสื่อเสื่อมันก็เป็นคุณภาพดีพอตอนหลังพระนางเจ้ารำไพพรรณีมาก็ส่งเสริมเสื่อจันทบูรณ์ก็เลยโด่งดังไปถึงต่างประเทศ
อ๋อ ดัง
เนี่ยมันอันนั้นนะคือคือสิ่งที่เราเราเราภาคภูมิและเราก็อยากจะสานต่อ
มาที่พระนางเจ้าลำไพสอน
เป็น
รับ
เอ่อ คนเขาพระนางเจ้าเนี่ยสอนลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ก็ทำ
อ๋อ ทำ
ตอนนี้อายุลูกศิษย์เนี่ยก็แปดสิบกว่าแล้วอายุ
แปดสิบกว่าแล้วเหรอคะ
เออก็จะไม่มีคนทำต่อแล้วหมดจะหมด้รุ่นเนี่ยก็อย่างเช่นกล่องใส่จิวเวลรี่ซึ่งมันจะเข้ากับจังหวัดจันทบุรีซึ่งมีเพชรมีพลอยเขาก็ท่านก็จะทำนี่นี่ใส่แหวนได้ห้าวงตรงนี้ก็ใส่สร้อยเนี่ย
โอ โห ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่พระนางเจ้า
ที่พระนางเจ้ารำไพพรรณีออกแบบไว้แต่คนทำคือลูกศิษย์ของท่าน
อ๋อ ลูกศิษย์ของท่าน
อ่าเพราะมันมันบอกว่าอันนี้พระนางเจ้าทำเนี่ยไม่ใช่แน่ <laughs> เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ที่ท่านสอนว่าทางออกแบบต้องทำอย่างนี้ต้องอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นบริ
ใช่ ทำยังไงยังไง
อะไรบริษัทของท่านเนาะบริษัทสวนบ้านแก้วจำกัด
สวนบ้านแก้วจำกัด
และหลังจากนี้ครับเราจะพาไปชมวิธีการเก็บเกี่ยวต้นกกกันครับ
อันนี้คือกระบวนการแรกจากการย้ายผืน
อืม
ชักแล้วเขาก็จะเริ่มจากการชัก ต้นกกแล้วก็เอาหญ้าออกแล้วก็มัดเป็นอัน มัดเป็น เนี่ยกระจุกกระจุกอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดหัว เสร็จแล้วก็ ย้ายออกไปอีกนาหนึ่ง
จากนานี้
ใช่
มาสู่นานี้
มาสู่นานี้ที่
แล้วก็ดำ
ดำ
ดำคือกระบวนการสาม
กระบวนการสาม
อ๋อ
จีก็คือเก็บเกี่ยว อันนี้ก็ต้องรอให้มันโตก่อน
ก็เหมือนนาข้าวเลยนะ
อันนี้ ใช่ อันนี้ก็ อันนี้คือที่แบบว่าออกดอกอะไรเรียบร้อยแล้ว ดูแลแล้ว เดี๋ยวเขาต้องใส่ปุ๋ยอีกนะเนี่ย แล้วก็ทำหญ้าที่มันอยู่ในนี้ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต อันนี้คือต้น คือมันเป็นคล้ายๆวัชพืชที่เขาเรียกว่าต้นพง มันอยู่กับต้นกก ซึ่งแบบชาวบ้านเขาต้องถอนออก
มันเป็นที่มาของคำว่าพงหญ้าป่ะ
เออ ไม่แน่ใจ แต่น่ะ คือ
คือมันขึ้นแทรกกับต้นกกว่างั้น
ใช่ เขาต้องถอนออกมา เพราะไม่งั้นมันจะไปแย่งปุ๋ยแย่งอะไรอย่างนี้
ดูไปดูมาคล้ายผักชี
ใช่
อืม
จริงๆมันก็สวยอะนะ แต่ก็ไม่เอา
เมื่อปลูกต้นกกได้แล้วก็นำมาแปรรูปครับ ที่ตำบลนี้นะครับ แต่ละบ้านก็ทำเสื่อกกกันทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้คือต้นกกใช่ไหมคะ
นี่กกที่ทำแล้ว
ทำแล้วเหรอคะ
อืมต้นกกอยู่นู่นนู่นหน้าบ้านไปด้วย
อ๋อ
อืม
แต่กกที่ทำแล้ว
เอาขี้ออก
คือมัน ต้องขี้ออก
อืมเหลาผ่าผ่าติ
อันนี้คือผ่าแล้วเหรอคะ
ผ่าแล้วเอาขี้ออกแล้ว
อ๋อ นี่เดี๋ยวเอาไปทำอะไรต่อคะ ไปย้อม
พอแห้งแล้วก็เอาไปไปหล่อนแล้วก็ไปย้อมอย่างงู้น นู่นอย่างงู้นที่ทำแล้วแฝงอยู่นู่น
อืม สวยอะ อ๋อ อันนี้คือขี้แล้ว อันนี้คือตัดมาเมื่อเช้าเหรอคะ
เรื่องมันเนี่ย
นี่คือเนื้อมัน อันนี้คือเนื้อที่ยังไม่ได้จัก
จากแล้ว
อ๋อ อันนี้คือจักแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือยังไม่ได้จัก นี่คือต้น ที่นี่มีเป็นนาเลยใช่ไหมคะพี่ พี่เป็นคนที่นี่ป่ะคะ
คนที่นี่
อ๋อ
ม้วนให้มันกลมเสร็จแล้วไปตากให้ขาว ขาวเสร็จกว่าจะ มาย้อมสีก็ต้องแช่คืน
อืม
แล้วก็ตากแดดอีก
อ่า แล้วมาตากแดดอีก
อ๋อ นี่มันม้วนแล้ว
อ่าเนี่ยเขาเริ่มม้วนนะเห็นไหมนี่คือมาตากลม
นี่คือแบบที่มันยังไม่ม้วน
ไหนไม่ม้วนอ๋อนี่คือมันคือเป็นแผล
นี่
อ่า
ใช่
มันแผลไม่ได้ครับเพราะถ้าแผลไม่สวย
คือต้องตากให้มันม้วนเป็นแบบนี้
ตากให้มันม้วน
ๆอืม
แล้วถึงจะเอาไปตากแดดได้แบบนั้น
อืม
ตากแดดให้มันขาวแล้วก็มัดเก็บ
ตากแดดนี่ต้องใช้เวลากี่วันคะนายก
อย่างต่ำสองวันนะเนาะแดดดีๆเนาะ
สามเนี่ย
สามวัน
สามวันเหรอคะ
อ่าถ้าต้องแดดอย่างนี้นะ
อันนี้เริ่มม้วนแล้ว
เออเริ่มม้วนแล้ว
นี่คือ
ไม่งั้นมันจะไม่กลมไง
นอกจากทอเสื่อกกแล้วนะครับ ยังมีแหล่งเรียนรู้แหล่งต่างๆอีกมากมายครับ อย่างที่นี่ครับเป็นการเลี้ยงแพะครับ แล้วก็ปลูกมะนาวแป้นด้วยครับ และที่เห็นทำอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกท่านอาจจะเข้าใจว่ามันคืองอบ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันเรียกว่าเละครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำ
อย่างนั้นต้องคัดแบบเราจะเอาไปลอกทำทำยาสูบอ่ะ
อืมอืม
ต้องต้องตากแดดให้แห้งขาว
ใบหนึ่งใช้เวลาทำนานไหมคะ
ฮะ
ใช้เวลา
ก็นานก็นะ
อืม
ถ้าเย็บเย็บอย่างเดียวมันก็แล้วว่าเร็วนี่ยังจะต้องไปล้าวขอบยังต้องไปทำรางนกยังจะต้องหนักมัน
วันวันได้อันนี้
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
เออ วันละสองลูก
ก็เย็บอย่างเดียวก็ได้ที่นี่พูดถึงทำเสร็จเรียบร้อยอ่ะมันไม่ได้
อ๋อ
มันช้าเหมือนกัน
อืม
เออเออ
มันก็
อันนี้ขายใบเท่าไหร่อะคะหรือว่าทำส่งเขา
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ขาย
ขายเองเลยป่ะฮะ
ขายอยู่บ้านเนี้ย
ขายอยู่บ้าน
โอ้ยดีกว่าไปส่งเขาเนาะ
ใบจากไง
ใบจากเหรอคะ
นี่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 
บ้านหนูเรียกหมวกใบจาก
เนี่ยใบจากเรา
นี่นะ
เนี่ย
แต่จากที่เรากินขนมจากกัน
อืม
อ่าใช่นี่
นะ
ใช่อันนี้คือฐานหัวมัน
นกที่ที่ไว้สวมหัว
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอามาใส่อย่างนี้
ใส่หัว
นี้แล้วเราก็สวมเข้าไป
อ่าใช่ใช่
นี่เป็น
อืม
และอีกกิจกรรมครับที่พลาดไม่ได้นั่นคือกิจกรรมเยี่ยมชมบ้านปลาธนาคารปูครับ
บ้านปลาธนาคารปูนะคะจะเป็นศูนย์ เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยแล้วก็ เป็นคล้ายๆเขาทำเป็นเขตที่ห้ามจับ สัตว์น้ำอ่ะแล้วก็ทำทำคล้ายๆปะการังเทียม เอ่อพวกที่ให้ปลาเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำเบื้องต้น
เป็นกิจกรรมที่ทางตำบลจัดขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล และเนื่องจากในอดีตนะครับชาวบ้านในตำบลบางสระเก้าเนี่ยก็เคยประสบปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรทางธรรมชาติครับ จนกระทั่งทำให้ต้องรวมกลุ่มกันพูดคุยครับและฟื้นฟูบ้านปลาธนาคารปูขึ้นมาเพื่อเป็นฐานในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติครับ
เพราะว่าเขาจะเอาทุ่นอันนี้ไปวางไว้ในน้ำ
อ่า
ทุ่น
คุยอันนี้
ทุ่นอันนี้
เป็นเป็นที่อาศัยของปลาเล็ก
ปลา อ๋อ
หลบหลบอยู่ในนี้อีกอย่างหนึ่งกัน กันเรือที่มันมาดุนเรือดุนมันจะใหญ่มากแล้วมันจะมีโซ่
ดุน
มันก็ไปทำลายไอ้แพลงก์ตอนหน้าดินสัตว์ต่างๆที่อยู่ในนี้มันก็เสียหาย ไอ้คลื่นมันก็ทำให้ ตลิ่งพัง
เขาก็เลยไม่เข้ามาแล้วใช่ไหมคะเรือใหญ่
ตอนนี้ไม่เข้าแล้วเพราะมันมีตัวนี้กั้นอยู่เขาไม่สามารถเข้าได้ เนี่ยเป็นสาเหตุของการต้องกั้นอย่างนี้ธนาคารปูอยู่ที่นู่นตู้
ตู้
ตู้ประมาณห้าหกตู้ แล้วก็
ให้ปูเล็กๆไปอยู่เงี้ย
ปูไข่ไงปูไข่นอกกระดองที่ชาวบ้านเขาดักได้เราก็จะมาใส่ ใส่ไว้ในนี้
อืม
แล้วก็เอาออกซิเจนใส่ให้เขาเสร็จแล้วก็จะเกลี่ยไข่เขาเองเนี่ย ประมาณแปดชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยไข่ซึ่งเป็นตัวอ่อนที่เขาเกลี่ยแล้วเนี่ย มาปล่อยในแม่น้ำลำคลอง แต่ต้องปล่อยตอนกลางคืนหลังสามทุ่ม
อืม
อ๋อ
เพราะปลามันจะหลับไม่งั้นปลามันจะกินหมดก็บอกชาวบ้านว่าคุณได้คุณได้ปูนอกกระดองมา คุณก็เอามาฝากพอฝากเสร็จแล้วแปดชั่วโมง คุณมารับ
ก็ ปูไป
คุณมารับเอาแม่ปูคุณไปรับเอาลูกปูคุณไปไปไปปล่อยในหมู่คุณเอง
ที่นี่เขามีกิจกรรมให้ปั่นจักรยานเพื่อชมชุมชนในตำบลบางสะเก้า ถ้าใครมาแค่วันเดียวเนี่ยนะคะสามารถ ปั่นจักรยานได้ทั่วชุมชนอันนี้คือนาปอ
นี่เหรอ
ใช่อันนี้คือนาปอก็จะเหมือนการทำกกอะแหละอันนี้มันก็ต้องเอาไปจักเหมือนกันก็ต้องรอให้มันโตแล้วก็ต้นปอมันจะเป็นแบบสีแดงๆอ่ะ แล้วเขาก็จะจักเปลือกมันออกมาแล้วก็กรีดเป็นเส้นๆเอาไปตากแดด ในชุมชนนี้นะคะก็จะ ใช้วิถีชีวิตชุมชนแบบเรียบง่ายนะคะชาวบ้านส่วนใหญ่กลางวันก็ ถ้าไม่ใช่หน้านาเขาก็จะทอเสื่อกัน แต่วันนี้ไม่มีคนทอเสื่อ น่าจะพักเนื่องด้วย ชุมชนบางตำบลบางสระเก้าเนี่ยมันจะผสมผสานระหว่างเกษตรกรรมคือสวนกับประมงเพราะฉะนั้น อาชีพส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งสวนผลไม้ นาข้าว นากกนาปอ ทอเสื่อ ทำหลายอย่าง แล้วก็ที่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นศูนย์คล้ายๆศูนย์เรียนรู้สนาคารอ่ะเขาเรียกสนาคาร เป็นคล้ายๆกองทุนหมู่บ้านอ่ะแบบสัจจะสะสมทรัพย์อ่ะเป็นธนาคารของหมู่บ้านที่ชาวบ้านมาออมทรัพย์ร่วมกันอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันเกิดขึ้นหลังจากเขาเกิดปัญหาหนี้สินหลังจากการทำนากุ้งเขาก็เริ่มรวมกลุ่มกันที่นี่ รับนักท่องเที่ยวได้กี่คนคะถ้ามาพัก
ที่นี่จะข้างบนจะมีอยู่ห้องหนึ่ง ที่ว่าห้องกว้าง ถ้าเป็นตัวพี่เองนะ ห้องข้างล่างนะพี่จะอยู่นอนได้ พอพี่น้องมาก็นอนได้ประมาณสิบคน เยอะมากตอนนี้มันว่างๆ ข้างบนนะ
ได้ค่ะขอขอดูทุกห้องเลยนะคะ
ในการท่องเที่ยวตำบลบางสระแก้วนะครับ เป็นการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะทำการท่องเที่ยวโดยการพักบ้านพักโฮมสเตย์ครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้วิถีชุมชนได้ ชิมอาหารพื้นบ้านที่ทางบ้านจัดเตรียมไว้ให้ครับ ชุมชนบางสระแก้วนะครับ มีโฮมสเตย์สวยๆครับ สะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวมากเลยครับ เจ้าของบ้านก็เป็นคนในชุมชนเองเลยนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีครับ ราคาบ้านพักก็ไม่แพงเลยครับ
ที่นี่ทุกวันที่สิบห้าของทุกเดือนสามารถมา
ต้องเพลง
มาร้องเพลงได้เพราะว่าเป็นชมรมของสว
อ๋อ
ใช่เขาก็จะมาร้องรำทำเพลงกัน
จะมีตรงนี้สวคนรักเพลง
นี่นี่
อ๋อ แล้วร้องยังไงล่ะครับมีคาราโอเกะ
นักท่องเที่ยวก็สามารถมาร่วมร้องเพลง
ข้างล่างโอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวผมมาร้องด้วยนะ
ค่ะ ร้องเสร็จก็นอนได้เลย นอนพักได้เลย
ผมนอนนอนอยู่แถวนี้แหละพื้นข้างล่างแถวนี้แหละ
โอ้โห
และกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมเดินชมเส้นทางธรรมชาติป่าตะกาดใหญ่ครับ ป่าตะกาดใหญ่เป็นป่าชายเลนของชุมชนบางสระเก้า ที่ในอดีตครับ เป็นป่าที่ใช้สำหรับการตัดไม้ เอาไปเป็นฟืนเผาศพครับ ในปัจจุบันได้ถูกฟื้นฟูเพื่อใช้เป็นเส้นทางเดินธรรมชาติ ซึ่งมีพันไม้ชายเลนที่สำคัญได้แก่ สักทะเล แสม โกงกาง เราสามารถเดินนะครับ เดินดูพันไม้ต่างๆ ได้ไกลมากเลยครับ แล้วก็อากาศดี สูดออกซิเจนให้เต็มที่เลยครับ
ตะกาดคือว่าเป็นที่ทรายที่ไม่มีต้นไม้ขึ้น
อืม อ๋อแล้วมาทำอะไรกันเด็กๆมาเล่นมาอะไรเงี้ยกันเหรอ
เด็กๆผมมาเล่นทรายนอนเกือกกิ้งเพราะ มาเลี้ยงควายแถวนี้ไง
อ๋อ
เออผมมาเลี้ยงควายผมมีควายอยู่ยี่สิบเอ็ดตัว
โอ้โห
เออ
แต่ก่อนนี่คือไม่มีต้นไม้ขึ้นเลย
ไม่มีฮะเป็นเป็นทรายขาวโล่งไปเลย
โอ้โห
พอดินเริ่มจืดหญ้าก็เริ่มขึ้นต้นไม้เล็กๆก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ค่อยโตขึ้นโตขึ้นต่อไปมันก็ จะไม่เหลือตะกาดอีกแล้ว
ท่องเที่ยวมาทั้งวัน ปั่นจักรยานซื้อของกันอย่างสนุกสนานแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมครับ อาหารที่ซื้อมาจากตลาดสี่มุมเมน ต้องเอามาทำอาหารเย็นครับ แล้วดูกันว่าอาหารเย็นมื้อนี้ของผมจะอร่อยขนาดไหนครับ
ครับอาหารที่เราซื้อเมื่อตอนเช้านะฮะ
อ้าวเลยเนี่ยหอยยังไม่ได้ทอดนะ
ตอนเที่ยง
หอยฮะมีหอยหอยนางรมนะครับเท่าไหร่นะอาจารย์ติตางเจ็ดสิบบาทใช่ไหม
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็มีปูสองร้อยสิบบาทนะครับ เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากเพราะว่าถ้า ไซส์นี้ราคานี้นี่ถ้าเป็นที่กรุงเทพก็ถ้าหรือว่าถ้าขึ้นร้านอาหารนี่ก็คือประมาณพันสามพันสี่นี้นี่ถ้าขึ้นร้านเหลาในร้านอาหารนี่สักเท่าไหร่
ประมาณสามพัน
สามพันนะอันนี้เรากินกันแค่เท่าไหร่ครับอาจารย์สิตาง
ห้าสิบบาท
ฮะ <laughs> ประมาณไม่ถึงพันนะฮะห้าหกร้อยเท่านั้นเองนะครับ
ไม่ถึงหรอก
ประเด็นคือว่าของอยู่ใกล้ของอยู่สดครับที่ ตำบลบางสะเก้านะครับแล้วก็ หนึ่งวันในตำบลบางสะเก้านะครับผมแนะนำว่าไม่ควรจะเป็นหนึ่งวันนะควรจะเป็นสองวันนะครับควรจะมาอยู่โฮมสเตย์สักสามวันสี่คืนนะครับไม่ไหวแล้วอยากกินแล้ว
และนี่คือเที่ยวเมืองจันทร์วันละหนึ่งตำบล กับตำบลบางสะเก้าครับผม